สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า ยายเพ็ญพาเอ่อพาสวยมาอีกแล้วจ้ะเอ่อวันนี้ยายเพ็ญจะพามาทำอ่า เอ็งมาร์กหนาอะไรไปแล้วตอนนี้เอ็งจะดูแลภายในเนาะขอพูดใช้คำนี้ ในเมื่อเอ็งอายุหลายนะพี่น้องคอลลาเจนในผิวเอ็งเอ่ยวิตามินอีในผิวเอ็งเอ่ยก็เสื่อมตามสภาพไปเนาะอันนี้ยายเพ็ญก็จะพามาทำอะไรรู้ไหมชะลอความแก่ความเฒ่าเอ้ยแล้วก็แก้หน้าโทรมผิวกระจ่างใส เออแค่ง่ายๆค่ะพี่น้องจ๋าในเมื่อเองกับมาร์กนาอะไรไปด้วยแล้วก็ทำครีมไปด้วยตอนนี้เองมาดื่มเองดูแลภายในกันเนาะก็ไม่มีอะไรมากค่ะใครๆก็รู้นะคะสูตรนี้ก็รู้สึกว่าไปเที่ยวเกาะลันตามาแล้วก็น้องคนหนึ่งเขาเป็นสาวประเภทสอง เอ๊ะกับผิวเขาก็ใสยายเพ็ญก็กินมาเหมือนกันค่ะกินสักพักหนึ่งผิวเออรู้สึกผิวดีขึ้นทุกๆละรู้สึกผิวดีขึ้นนะคะแต่ใช้เวลานิดหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าไม่ใช่ทันทีเลยหายเลยนะคะพี่น้องจ๋าก็มีแค่สองอย่างค่ะอันดับแรกนะคะอันนี้ยายเพ็ญมีแก้วดาเดี๋ยวนะคะ นั่นนิดหนึ่งค่ะ อันดับแรกยายเพ็ญขอพูดด้วยค่ะ คอลลาเจนค่ะพี่น้องจ๋าจะคอลลาเจนยี่ห้ออะไรก็ช่างนะคะพี่น้องจ๋าจะกินประเทศของประเทศไทยของประเทศไหนก็แล้วแต่ดีหมดค่ะ ก็คอลลาเจนน่ะมีเอาเองบอกสรรพคุณเขาเนาะ เออ ก่อนอื่นเองไปบอกกันว่าซื้อกันไหนซื้อตามร้านไลฟ์ร้านสุขภาพ ร้านขายยาก็มีทำเมืองไทยในยิ่งหลายพี่น้องแล้วตามเซเว่นยังมีเลยที่เป็นซอง แล้วก็ต่างต่างประเทศก็มีตามร้าน ขายของของทั่วไป ถูกๆอะขายของถูกที่เขาขายของร้าน normal อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ร้านขายยาแล้วก็ร้าน สุขภาพ นะคะพี่น้องจ๋าเองมาบอกสรรพคุณก่อนทำไมเองต้องกินเพราะว่าเองก็บอกแล้วพอเองอายุหลายพี่น้อง เองก็เสื่อมใช่ไหมคอลลาเจนน่ะ ที่นี่คอลลาเจนน่ะเขาสรรพคุณดีแค่ไหนพี่น้องจ๋าลดรอยดำ พี่น้องสังเกตว่าเวลากินน่ะกินไอ้คอลลาเจนไปอ่ะหรือดื่มใช้คำว่าดื่มเนาะเอ่อทำให้ผิวกระจ่างใสผิว ทำให้ผิวสุขภาพดีแล้วก็ช่วย ชะลอวัยแก้หน้าโทรม แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรนะมันเอ่อทำให้ผิวเองผิวพรรณสดใสนะพี่น้องเต่งตึงดานี่นะคะคอลลาเจนแล้วก็มันดีต่อผิวเองดาเพราะว่าเองอายุหลายเองก็ต้องกินมันถูกไหมคะดื่มใช้คำว่าดื่มนะคะพี่น้องก็ไปดูด้วยมันมีประโยชน์อีกมากมายพี่น้องจ๋ายี่ห้ออะไรได้หมดค่ะยี่ห้ออะไรได้หมดพี่น้องค่ะนี่ยายเพ็ญนะคะยายเพ็ญจะใส่แค่ หนึ่งช้อนโต๊ะเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เออเองก็ต้องกินเบิ่งพี่น้องไม่ใช่ว่าทำแต่ครีมเนาะทำแต่ครีมทำแต่มาร์กนาเองต้องทำไปหลายๆอย่างกินด้วยนะคะถูกไหมคะ อันนี้ หลายๆคนก็รู้ค่ะพี่น้องแต่บางครั้งนะเองก็ลืมไปว่า เองต้องกินก็ไร ส่วนนี้เพชรนะคะกินสูตรนี่ค่ะอันนี้นะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าหนึ่งช้อนโต๊ะเด้อนี่ หนึ่งช้อนโต๊ะอื้อ ต่อไปค่ะพี่น้องจ๋า วิตามินซี วิตามินซียี่ห้ออะไรก็ใช่ใครจะเป็นไอใส่ไปที่เป็นเป็นเม็ด เป็นเม็ดอย่างนี้นะคะพี่น้อง อย่างนี้ก็ได้ อันนี้เพนซื้อตามร้าน ร้านยาที่ต่างประเทศนะคะใครซื้อใครมีก็ไหนก็ได้หมดหรือใครจะเอาไอ้แบบตัวอย่างนี้ก็ได้ หรือใครจะมีผงหรือใครจะมีอะไรก็ได้นะพี่น้องจ๋ามาเองมาบอกกันว่าวิตามินซี วิตามินซีก็ทำให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็ทำให้ผิวเองไม่ เสื่อมโทรม แล้วก็ไม่ให้เอ่อเองอ่ะมันไปสร้างคอลลาเจนในผิวเองได้ นี่นะคะวิตามินซี พี่น้องสังเกตว่าเวลาเองทาครีมเองทาอะไรก็ต้องมีวิตามินซีมันก็ทำให้ผิวกระจ่างใสทำให้ผิวพรรณดี ทำให้ผิวเอ่อมีสุขภาพดีอะพูดง่ายๆเนาะคำว่าวิตามินซีพี่น้องคำว่าวิตามินซีพี่น้องก็รู้ว่าครีมเอ่ย มาร์กหน้าเอ่ย เอ่อไม่ว่าการกินหรือไม่ว่าภายนอกหรือภายในใช่วิตามินซี นะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ทำให้ผิวพรรณเต่งตึงนะพี่น้องผิวพรรณเต่งตึงนะวิตามินซีเนี่ยช่วยเองได้มากเลยพี่น้องเพราะเองอายุหลายอย่างที่บอกนะพี่น้องเองต้องดื่มเบิ้งเองต้องกินเบิ้งหรือว่าเองต้องมาร์กหน้าเบิ้งเองต้อง เอ่อ พูดง่ายๆครีมทาผิวเอ้ยอะไรเอ้ยต้องขยันนะพี่น้องก็ดูแลไปหลายๆอย่างเนาะไม่ว่าการกินการดื่มการมาร์กหน้าการขยันทาครีมต้องทำให้หมดครบสูตรนะครับพี่น้องจ๋า โทษทีกลับไมค์ค่ะเมื่อกี้น่ะ ลดจู่ๆก็หายไปเลยนะคะเดี๋ยวนะเพนยายเพนก็ไปเติมน้ำนะคะขออนุญาตเติมน้ำเย็นค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ นี่ นี่พี่น้องจ๋าแต่สูตรของยายเพนยายเพนชอบตัวนี้เด้อค่ะซื้อจากร้าน ขายยาน่ะเขาจะมีเป็นแบบว่าใส่ไปแล้วเหมือนเหมือนซ่าเข้าไปนะพี่น้องมันรวมกันไปเลยนะยายเพนว่ามันง่ายดี เพราะว่าตัวอื่นอย่างตัววิตามินซีที่เป็นแข็งๆนะพี่น้องมันก็ดีหมดแหละแต่ใครอยากกินก็หรือว่าใครจะไปบดเนาะเขาเรียกบดเนาะ บดแล้วก็เอามาใส่ได้ก็ได้ แต่ยายเพนว่าใส่รวมกันไปเลยนะมันดีหรือใครจะกินแบบไหนก็ช่างค่ะแต่ขอให้กินสองตัวรวมกัน ดีขึ้นนะพี่น้อง ใสขึ้นเด้อต้องกินเด้อค่ะเพราะเองอายุหลายนะพี่น้อง เพราะเองอายุหลายๆนะผิวพรรณเองก็เสื่อมตามสภาพเนาะ ไม่ว่ากันนะอุ้ยยายเพนไม่ใช่หมอด้วยค่ะไม่ใช่ผู้วิจัยแต่ว่าพี่น้องก็สังเกตว่า เองยังแบบเหมือนเองเหนื่อยๆเหมือนเองอะไรเงี้ยนะพี่น้องวิตามินซีมันก็ทำให้เองกระชุ่มกระชวยด้วยนะพี่น้องจ๋า นี่นะ ตัวนี้ยังไม่ละลายดีเลยพี่น้องปล่อยให้เขาละลายจักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นนั่นลองให้ อืม พี่น้องพอมันกินรวมกันนะมันมันกินเหมือน เพราะว่าคอลลาเจนบางตัวนะพี่น้องจ๋ามันเหมือนแบบว่ามันจะกิน มันรสชาติไม่เหมือนกันเนาะ แต่พอเองใส่ไปด้วยกันนะพี่น้องเพราะว่าได้วิตามินซีเข้าไปมันเหมือนซาบซ่าพี่น้องมันเหมือนแบบ มันเหมือนเองเหมือนเหมือนมันกระชุ่มกระชวยนะพี่น้อง นี่คือข้อดีของมันก็คือพูดง่ายก็คือกินง่าย กินง่ายด้วยพี่น้องจ๋าเนี่ยเห็นไหมพี่น้องกินด้วย อืม พี่น้องเอ้ยกินแล้วลื่นคอดี มันไม่ เอ่อวิตามินซีมันก็เปรี้ยวๆเนาะมันก็มันกินลื่นคอดีนะพี่น้อง นะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องก็ลองไปเด้อค่ะบางคนรู้แล้วรู้อีกก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ยายเพ็ญอยากว่าเองอย่าลืมเด้อบางทีเองรู้ก็จริงนะแต่บางครั้งเองก็ลืมเนาะพี่น้องว่าไหม อย่างยายเพ็ญคือกันบางทีนึกได้แต่ก่อนเอ้ากินแต่คอลลาเจนอย่างเดียวลืมลืมวิตามินซีวางไว้เอามาวางคู่กันเลยพี่น้องวางไว้ทุกเช้าเลย แต่ยายเพ็ญก็ขอโทษนะคะยายเพ็ญก็ ยังไม่ได้ไปศึกษามาเลยว่ากินก่อนอาหารหรือหลังอาหารนะคะต้องขอโทษทีค่ะ ก็พี่น้องก็ไปลองอ่านดูก็แล้วกันยายเพ็ญก็จะไปศึกษาอีกทีหนึ่งแต่ที่แน่ๆนะคะเองต้องดื่มดื่มสองตัวนะพี่น้องเห็นไหมไอ้ฟูฟูฟูไอ้ไอ้ตัวนี้นะ ที่มันใส่เข้าไปมันซ่าขึ้นมาเป็นฟองพี่น้อง จี๊ด เห็นไหมพี่น้องน่าดื่มด้วย อืม กินง่ายมากพี่น้อง อุ้ยโทษทีกินง่ายง่ายพี่น้องนะคะพี่น้องจ๋านี่ก็คืออีกสูตรสูตรหนึ่งใครๆก็รู้ใครๆเกิดนั่นแล้วแหละแต่ว่ายายเพ็ญอยากแบบ อีกก็มาอะไรกันนะมาบอกกันอีกรู้แล้วรู้อีกไม่เป็นไรเผื่อลืมเนาะ ก็ทำให้เองผิวพรรณสวยทำให้หน้าสดชื่นแจ่มใส แก้หน้าโทรมชะลอวัยพี่น้องไม่อยากเฒ่าถูกไหมจ๊ะอื้อเห็นไหมคะพี่น้องจ๋าอย่าลืมด้วยค่ะกิน โอ้ยบอกกูรู้อีกแล้วค่ะกินดื่มมาร์กหน้าขยันทาครีมนะคะ นะคะที่นี่ก็เลยยายเพ็ญก็ขอบขอบคุณนะคะขอขอบคุณที่เขามาดูอีกให้ความสำคัญให้ความเมตตาแล้วก็ใครไปทำมาที่ได้ผลก็ดีใจดาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับผลลัพธ์ของแต่ละคนนะคะขาวดำอ้วนเตี้ยงามหมดพี่น้อง นะคะคุณจะมีโทษทีนะคะคุณจะมี สุขภาพหรือร่างกายสมบูรณ์แบบหรือคุณเป็นโทษทีนะคะ อะไรก็ช่างดีหมดสวยหมดค่ะนะคะมาดื่มกันมาทาหน้ากันคุณสวยหมดคุณเก่งหมดค่ะเก่งในของคนแต่ละแบบ พี่น้องจ๋าอย่าเป็นไม่ได้ว่านะคะ คนที่ว่าสุขภาพไม่สมบูรณ์อะไรก็สวยค่ะพี่น้องมาดื่มได้นะคะมาดูท่องยายเพ็ญด้วยค่ะจะได้สวยไปด้วยกันนะคะคนไหนที่แบบว่าเออมีปมด้อยอะไรหรืออะไรก็ช่างค่ะเองเองเองมาคิดบวกด้วยกันเนาะ จริงๆนะคนเรามันก็ไม่ใช่ว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะคิดบวกแต่เองพยายามกันถูกไหมครับพี่น้องจ๋าไม่ว่าเองจะมีสุขภาพแบบไหนยายเพ็ญก็ใช่ว่าแข็งแรงคนอื่นก็มีเครียด ความเครียดความในใจแต่ละอย่าง อิงก็ลองหาอะไรมาทำถูกไหมคะนะคะ มาดูกันนะคะ พี่น้องจ๋าใครจะมีแบบเป็นอะไรก็ช่างยายเพ็ญยินดีต้อนรับยายเพ็ญยายเพ็ญขอแบบ อยากให้มาดูด้วยกันแล้วก็ทำด้วยกัน จะได้ไม่ต้องวาง จะได้ไม่ต้องไปคิดหลายเนาะบางอย่างเองก็ปล่อยๆเนาะพอเฒ่าแล้วอุ้ยขอโทษทีนะคะ บอกบอกผู้รู้บอกผู้ใหญ่บอกอะไรนะคะ ไม่ใช่นะคะ บางครั้งเองก็ลืมไปว่าเออ เองมัวแต่ไปคิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะพี่น้อง YouTube นี่ก็ช่วยให้ยายเพ็ญได้ลดความซึมเศร้าเยอะนะพูดกันตรงๆได้มีอะไรอ่านได้ความรู้ได้อ่านมาแล้วก็มาแบ่งปันพี่น้องบางปะโอนเองนะคะ พี่น้องจ๋านี่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ใครที่รู้แล้วก็ต้อง ขอโทษขออภัยถ้าใครรู้แล้วรู้อีกก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ช่องยายเพ็ญพาสวยก็คือทำต่อไปนี้ทำแค่จันทร์ พุธศุกร์นะคะ เวลาประมาณนี้แหละค่ะ ไม่เกินนี้นะคะ พี่น้องจ๋า จะได้พี่น้องจะได้ไม่เบื่อถ้าทำทุกวันอีกมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือน เดี๋ยวจะมากพูดถูกไหมคะ เอาเรื่อยๆแค่นี้พอนะคะ พี่น้องจ๋างั้นก็ขอให้สวยวันสวยคืนไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้มีวันเวลาที่ดีค่ะ ถ้าพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษขออภัยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะจ๊ะพี่น้องจ๋าตอบช้าตอบเร็วอย่าว่าดู บางทีก็เวลาไม่ตรงกัน บางทีก็ประเทศ บางทีคนเราอยู่ยุโรปบางคนอยู่ทางคนละทวีป ถูกไหมคะพี่น้องจ๋าช้านิดหนึ่ง แต่ถ้าไม่เห็นก็ต้องขอโทษดานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ